กำขี้ดีกว่ากำตดหมายถึง ได้บ้างดีกว่าไม่ได้อะไรเลย สำนวนนี้อธิบายถึงการที่เราลงทุนหรือลงแรงไปแล้ว แม้นไม่ได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมหรือไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยก็ได้อย่างอื่นมาก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เปรียบเปรยจากการกำขี้นั้นยังเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ แต่ตดนั้นไม่สามารถที่จับต้องได้ ดังนั้น การที่คนคนนั้นจะเลือกสิ่งที่มีมูลค่าหรือคุณค่าน้อยกว่า แต่ว่าได้แน่นอน ซึ่งจะดีกว่าการเลือกสิ่งที่มีคุณค่าหรือมูลค่าสูงกว่า แต่ไม่มีความแน่นอนว่าจะได้ของสิ่งนั้นหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ไปทวงหนี้ถึงจะได้เงินมาแค่บางส่วนก็เอาไว้ก่อน เพราะกำขี้ดีกว่ากำตด